กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ได้จัดกำลังพลนะคะ เข้าประเมินสถานการณ์น้ำแล้วก็ตรวจสอบความเสียหายพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากพายุโซนร้อนวูติปนะคะ ในพื้นที่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครค่ะ รายละเอียดสิเป็นจังใดนั้นเข้าไปติดตามจากรายงานชุดนี้ค่ะ
นะครับก็ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหกนะครับก็ได้ส่งทางเจ้าหน้าที่ทหารได้มาประเมินสถานการณ์ในพื้นที่บางโคนนะครับก็ตรงจุดนี้เป็นเขตของเขตเทศบาลนะครับเขตเทศบาลซึ่ง น้ำก็เพิ่มระดับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสูงกว่าเมื่อเช้าเมื่อเช้านี้ยังสัญจรไปมาได้แต่นี้ยังไปมาไม่ได้ก็ นอกจากจุดนี้แล้วนะครับต้อง ขอความอนุเคราะห์ทางหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สองหกนะครับในส่วนของที่โดยรอบ นะครับทั้งแต่ละทั้งห้าตำบลของอำเภอบางโคนเราซึ่งตอนนี้ก็กำลังเป็นพื้นที่รองรับน้ำอยู่แล้วก็น้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับว่าหวังว่าคงจะได้ความร่วมมือในการตรวจสอบพื้นที่ต่างๆแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีครับ
เกิดเหตุเอียงกระซ้ำพี่ทหารเฮาเขาส่วนมดนะคะ เขาซอยเหลือตลอด